อืมเหมาะ
ตามด้วยบะเขือส้มจีเจ้า
มะเขือส้มจี
เสร็จแล้วก็เอาน้ำห่าต้มมาใส่เลยเจ้า นี่พร้อมกินแล้วเจ้ามาเจ้านี่เนาะ
อืม เหมาะขนาดลูก
เหมาะขนาดวะเนาะ สวัสดีเจ้า เจ้านี่ลองกินดูปลาเข้าครัวกันแม่แก้วแหมละเจ้าพระเจ้านี่แม่เปิ้นจะเนี่ยน้ำพริกฮ้าบ่าเขือส้มเจ้าก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่เจ้าอีแม่เปิ้นก็จะเอาบะเขือส้มมาจีก่อน คลิปนั่นเขาใจบะเขือส้มน้อยเนาะ วันนี้เขาใจบะเขือส้มแกนใหญ่เจ้า แล้วก็อันนี้จะมีหอมแดงหอมขาวจีนะเจ้า แล้วก็พริกจีอีแม่บ่ได้จีเรียบร้อยแล้วเนาะนี่ นี่เจ้าวันนี้น้ำพริกของเราจะมีนอลวกเลยนะเจ้า อันนี้เป็นนอไม้หวานดีตุงเนาะอีแม่เพิ่นเก็บมาได้เมื่ออีนี่เอามากับน้ำพริกมาเจ้านี่เจ้า นอหางน้อยเนาะนอนั่นแรง <laughs> นี่เจ้าผักหมูนี่เนาะเราจะเอากับน้ำพริกเฮามาเจ้านี่เจ้า อีปอเปิ้นเคี่ยวบ่ค่อยดีเจ้าเฮาก็เลยจะเอาผักนี่ลวกหมดเนาะ
ลวกที่
นี่พอน้ำร้อนแล้วก็เอาผักลงเลยเจ้าอีปอเปิ้นเจ็บเคี้ยวเจ้าก็เลยจะต้องแบบกินอย่างอ่อนๆเนาะ <laughs> นี่เจ้าเราจะตำเครื่องละใส่เกลือลงไปก่อน
ใส่พริกลงไป
ใส่พริกลงไปเลยเจ้า นี่เจ้าตำพริกแล้วเราก็จะใส่หอมขาวหอมแดงจีลงไปเจ้า ตามด้วยบะเขือส้มจีเจ้าเราก็จะแกะหรือเปลือกไฟไหม้ออกให้หมดเนาะที่ดำๆนั่นนะ
มะเขือส้มจี
แล้วเราก็จะเอามาตำรวมกันอย่างอี้เจ้า เจ้าเราก็จะเอาน้ำห่ามาต้มแหมกำเนาะอันนี้อีแม่เพิ่นต้มไว้ละแต่ว่าอยากได้ร้อนๆเจ้า เพราะว่าห่าเป็นตัวบะหมี่ก็เลยบ่ได้เอามกเนาะเราก็จะใจน้ำห่านี่แตนเอา เสร็จแล้วก็เอาน้ำห่าต้มมาใส่เลยเจ้านี่ ถ้าใครมีห่าเป็นตัวก็เอามกมาใส่นะเจ้า พอเราเอาต้มเนี่ยมันหอมมาเลยเนาะ
มกแล้วก็ใส่เอาหน้ามันนะเนาะอย่างกันแต่แต่
อย่างกันแต่ว่าเราเอามา
เออ อันนี้เขาเคี่ยว
เรามาเคี่ยวกันมันหอมดีเนาะ
อืม
ตามด้วยชูรสเจ้าเติมรสดีหน่อยนึงขันได้ปะ <laughs> เพื่อความอร่อยอีแม่ปะ
ใส่น้อย เพื่อความอร่อย
<laughs> ใส่ผักป้อมซอยลงไปกลเลยเจ้า เสร็จแล้วเราก็จะจิ้มก่อน
จิ้ม
หลังจากเราปรุงรสเรียบร้อยเนาะ
อืม
ลำละนะรอบเดียวจอด
อืมเออแต่นะ
<laughs> รอบนี้มันต้องได้เติมอย่างเลยลำเลย
ลำเลยจิ้มมาหรอ่
นี นี่เจ้าเสร็จแล้วเราก็จะตักใส่ถ้วยเลยนี่ พร้อมกินแล้วเจ้ามาเจ้านี่เนาะ
อืม เหมาะขนาดลูก
เหมาะขนาดวะเนาะ เราตำน้ำพริกแล้วพักเราก็ได้ตีบดีเนาะนี่ เราก็ตักใส่ถาดเลยเจ้า ผักลวกของเรากินกับน้ำพริกมาเจ้านี่ อือหือ วันนี้มีหนอเล็กน้อย ผักนี่ปลอดสารพิษเนาะตีน้ำอ้อยปลาไปชมสวนมาเจ้านะเจ้านี่ตีแม่เปิ้นปลูกเนาะ มีหลากหลายเลย นี่เจ้าหลังเฮาตำน้ำพริกแล้วอีแม่เปิ้นก็จะเอาหมูมาทอดด้วยนะเจ้าเมื่อเจ้านี้เฮาจะกินน้ำพริกฮ้าบ่าเขือส้มกับอันหมูทอดเจ้านี่ดู หม้อๆเนาะกับผักลวกผักสดแคบหมูเจ้ามาเจ้านี่นะดู หมูนี่อีแม่เปิ้นได้มักไว้แล้วเจ้าถึงเวลาก็เอามาทอดเลย นี่ ก็เดี๋ยวเรามาดูตอนสุดท้ายเนาะว่าหน้าตาจะน่ากินขนาดไหนเจ้า นี่เจ้าหมูทอดเรียบร้อยละ
ใช้ขายนั่นน่ะ
อันนี้แบบชอบแบบแฮมๆเนาะก็เลยจะแดงๆอีหน่อย อร่อยเหาะแน่นอนเนาะ เฮ้ย นี่เจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า น้ำพริกฮ้าบ่าเขือส้มของเฮาเนาะ มีผักลวกต่างๆเจ้า แก้มกับแคบหมูเจ้าหมูทอดเนาะแล้วก็มีผักสดแต่เจ้านี่เจ้ามากินข้าวเจ้าแต่กันนะเจ้าหน้าตาน่ากินขนาดเจ้าหอมสดๆเลย มาเจ้าทำกับข้าวแล้วเราก็จะมากินข้าวกันแล้วเจ้ามากินข้าวเจ้าด้วยกันเจ้าเราจะมากินข้าวละอันนี้เอาแคบควายนะกุ้ยเด้อ
น้ำอืมแค่ควายกุ้ยน้ำพริกอย่างก็น้ำพริกห้าบะเกียส้มอืม
น้ำพริกห้ามเขือส้ม เด้อ <laughs> เคี่ยวดีอยู่นะ
สุดยอด
<laughs> ลำสุดยอด <laughs> นี่ดูมีนี่มีแกงหยวกเลยนะเจ้ามาเจ้านี่
อืมอร่อยอร่อย
เจ้ามากินข้าวด้วยกันเจ้า นี่กับข้าวมาเจ้านี่ของเฮา จะเป็นประมาณนี้เลยเจ้า